ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບນ້ອງທົງອີກແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍມື້ນີ້ທາງນ້ອງທົງກໍຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານຄືເກົ່າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍເນາະ ກະທາງນ້ອງທົງກໍມາແຕ່ເຕົາຖ່ານແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກໍມາແຕ່ຮັບນ້ອງໆເພິ່ນມາແຕ່ໂຮງຮຽນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍດຽວທາງນ້ອງທົງກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງທາງປ່າ ແລ້ວກໍເບິ່ງທາງນ້ອງລິນເພິ່ນລ້າງລົດຢູ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ກໍຝົນຕົກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກຫາກະເຊົ້ານີ້ເລີຍເນາະ. ໂດຍເນາະ ໄປກັນເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ໂດຍເນາະ ດຽວເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງລິນເພິ່ນເລີຍເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີນ້ອງລິນ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ທາງນ້ອງລິນເພິ່ນກະ ໂອ້ ທາງນ້ອງລານ້ອຍເພິ່ນກະ ສະບາຍດີນ້ອງລານ້ອຍ. ເປັນຈັ່ງໃດໄປໂຮງຮຽນນະ ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນ.
ມ່ວນ. ພີ່ມາລ້າງລົດນຳເອື້ອຍໄວ້ ເອື້ອຍລ້າງລົດຢູ່ນີ້ເຫັນບໍ່? ຕອນນີ້ກໍທາງນ້ອງທົງກໍເອົາປ້າຍມາຮຽບຮ້ອຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໂອ້ ຕິດປ້າຍຮຽບຮ້ອຍທາງລົດນ້ອງທົງກັນແລ້ວເນາະ. ປ້າຍກໍ 4702 ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ 4702 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ຖືວ່າຄົບ ທາງນ້ອງທົງໄດ້ປ້າຍຮຽບຮ້ອຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເປັນລົດຂອງນ້ອງທົງແບບຖາວອນເລີຍ ຖາວອນຕັ້ງແຕ່ຊື້ສົດພຸ້ນແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຊື້ສົດມີແຕ່ລໍປ້າຍເນາະ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ປ້າຍເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ ຕອນນີ້ກໍແບບທາງປ່າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳກໍຂຶ້ນເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຖ້ວມໄມ້ແລ້ວເນາະບັດນີ້. ໂອ້ ໄມ້ກໍເຫັນລໍໜ້ອຍດຽວ ທາງນ້ອງທົງກໍຊິໄດ້ເປັ່ງນ້ຳລົງອີກຈັກໜ້ອຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ນ້ຳຮູ້ສຶກວ່ານ້ຳຈະຂຶ້ນແຮງ ຫຼືວ່າບໍ່ເປັ່ງອອກ ຊິເອົາໄມ້ຂຶ້ນກໍໄດ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ມາໜ້ອຍ ເກືອປາດູ ອັນນີ້ ໄຂ່ອັນນີ້ດູ ໄຂ່ກະປຸກນີ້ ຈັບ ໃຫ້ນ້ອງລານ້ອຍເພິ່ນເກືອປາເນາະບັດນີ້. ເກືອດູນ້ອງລານ້ອຍ ເກືອປາ ຜູ້ເອົາໄວ້ເທິງພຸ້ນ ຜາ ຫວ່ານລົງ. ໂອ້ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ແຕກ ແຕກຈາກເລີຍ. ໂອ້ ທາງນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນເກືອ. ຫວ່ານລົງຫຼາຍໆໂລດລະນ້ອຍ ຫວ່ານລົງຫຼາຍໆ ວ່າເພິ່ນຫຸນກິນນະ. ໂອ້ ทางละน้อยเพิ่นก็เกือปลาเนาะ ทางน้องละน้อยเพิ่นก็ได้ ทางน้องธงก็สิตั้งกล้องไว้เนาะพ่อพี่น้อง โดย ตั้งกล้องไว้ โอเค โดยเนาะ ทางน้องละน้อยเพิ่นก็กำลังเกือปลาอยู่ ทางน้องธงสิเป่งน้ำออกจักหน่อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำหลายเลย เอาน้ำลงอีกก่อนเนาะ เป่งน้ำลงอีกก่อน โดย ตอนนี้ก็ทางน้องละน้อยมันก็เกือปลาเนาะ พอก่อนน้องละน้อย ผ้านั่นนะเอานี่ ฉะนั้นเปียกน้ำ ตอนนี้ก็ทางน้องละน้อยเพิ่นก็เกือปลาแล้วแล้วบ่น้องละน้อย ไปหาอาบน้ำไว้บัดนี้ไว้ ไปหาอาบน้ำ ล้างรถแล้วแล้วบ่ลิน เดี๋ยวทางน้องธงก็เป่งน้ำไว้ก่อนเนาะพ่อพี่น้อง โดย โอ้ ทางน้องธงก็เป่งใส่ตะนางเนาะพ่อพี่น้อง เป่งลงจักหน่อยเนาะพ่อพี่น้อง โดย โอ้ ทางน้องธงเป่งน้ำออกเนาะ แต่ว่าเอาตะนางขังไว้ ย้านปลาออกพ่อแม่พี่น้อง โดย ปลาออกก็เพิ่นคาอยู่ในนี้ แล้วก็เอาขึ้นใหม่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย โอเคเนาะ ทางน้องธงก็สิมาล้างรถเพิ่มเนาะ ย้านน้องเพิ่นล้างบ่อยากเกลี้ยงปานใด ทางน้องธงก็สิมาล้างเพิ่มเนาะ ทางหัวอาหารกับน้องละน้อยเพิ่นก็หว่านหลายเติบเนาะ โตที่มากินก็ขึ้นมากินอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย โอเค โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็สิมาล้างรถอีกเนาะ ตอนที่น้องธงไปแปลงรถก็ทางผู้เจ้าฮ้านเพิ่นล้างให้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นแปลงเพิ่นต้องล้างก่อนเนาะ เพิ่นเฮ็ดละเอียดขนาด แต่ว่าทางน้องธงก็ขี่รถมาเพิ่นบุกขี้ตมมาอีกเนาะพ่อพี่น้อง ก็เลยเปื้อนรถก็ได้ เอ้า น้ำลงหลายหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอเคเนาะ ทางน้องธงก็ล้างรถเรียบร้อยแล้วเนาะ โดย ทางน้องธงก็สิ ไปอันปิดน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง รู้สึกว่าน้ำลงหลายพ่อแม่พี่น้อง ลงจนสิอันนั้นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย อ๋อ ทางปลาเพิ่นก็ปลุดออกก็มากัน หลายโตเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นปลุดออกมาพุ้น โอเคเนาะ ทางน้องธงก็สิได้ ปิดน้ำก่อนตอนนี้ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็สิให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเนาะ ปลาก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นกินหัวอาหารเริ่มแบบ ท้องเบ่งๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ท้องใหญ่เลยเนาะ อ๋อ โอ้ ท้องเบ่งๆเลย เงี่ยง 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 เพิ่นมีเงี่ยง ถ้าจับแฮงนี่เงี่ยงสิปักมือเนาะ โอ้ ท้องเบ่งๆเลยเนาะ ตัวใหญ่ อ๋อ โอเค ปล่อยลงอ่างเลยเนาะ อ๋อ ออกมาประมาณสามตัวพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้น้อยกว่าหมู่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ยังน้อยอยู่เลยตัวนี้นะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เพิ่นยังน้อยๆหนึ่งเนาะ โอ้ เพิ่นน้อยกว่าหมู่เลยตัวนี้ ปล่อยลงนี่เนาะ โอ้ย ตัวใหญ่ อย่าบืน อย่าบืน ล้างรถเพลินพ้นเนาะพ่อพี่น้อง โดย ก็เลยน้ำจนแห้งหลายเติบเนาะ ทางน้องธงก็สิเป่งใส่อีกจักหน่อยก่อนเนาะพ่อพี่น้อง โดย เป่งใส่แล้วก็สิให้พอดีกับทางอันนี้เนาะพ่อพี่น้อง โดย ก็จักหน่อยทางน้องธงก็สิได้มอดแล้วแหละ เพราะว่าบางเทื่อก็ฝนสิตกมาอีกเนาะพ่อพี่น้อง โดยเนาะ ย้านฝนตกมาอีก โอเค โดยเนาะพ่อพี่น้อง ทางน้องธงสิเอาไม้ลงอีกเนาะพ่อพี่น้อง โดย เอาไม้นี่ลงเนาะพ่อพี่น้อง ไม้เหล็กไฟ เอาลงอีก เพราะว่ามันสูงโพด ใช่ไหม ไม้ กวาดแหนไปเนาะพ่อพี่น้อง โดย โอเค ได้แล้วเนาะพ่อพี่น้อง โดย น้องธงสิตอกให้มันแน่นเนาะ ทางน้องธงสิตอกให้มันแน่นเนาะพ่อพี่น้อง ทางน้องธงก็เป่งน้ำลงอีกจักหน่อยเนาะ ช่วงนี้ก็ปลายังบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ ตัวใหญ่ก็ใหญ่ ตัวน้อยก็น้อยเนาะ เมื่อกี้ก็เห็นตัวน้อยส่ำนิ้วชี้นี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตัวที่น้อย ตัวที่ยังบ่ใหญ่เนาะพ่อพี่น้อง โดย ตัวที่ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ เพิ่นก็บ้อนบุยบ่อยบุยบ่อยอยู่เนาะ ลองเกลืออีกก่อนเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขึ้นมากินหรือบ่เนาะ บางทีก็เพิ่นกินหัวอาหารเบิดแล้วบ่จักเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โดย โอเคเนาะ หว่านเผื่อไว้ตัวน้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยเพิ่นกินบ่ทันตัวใหญ่เนาะ ทางน้องธงหาก็เห็นตัวน้อยตัวนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงเป่งมาก็ยังบ่ได้เห็นน้อยส่ำนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง หาก็เห็นว่าเพิ่นที่ตัวน้อยยังก็มีเนาะ ส่ำนิ้วชี้มือนี่แหละเนาะ พ่อแม่พี่น้อง น้อยอีหลี แบบกินหัวอาหารบ่ทันบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โดย ตัวที่เพิ่นใหญ่ก็ใหญ่เนาะ โอ้ ฝนตกมาเนาะ หลายมื้อเติบเลย ก็ประมาณ 2 มื้อเนาะ ฝนตกเนาะ 2 หรือ 3 มื้อ พ่อแม่พี่น้อง ก็หากะเพิ่งเซาเนาะ ตกเช้านี่ก็ตกเนาะ โดย โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็คือสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ กับขอบคุญขอบคุณเนาะ ทางแม่เอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปหน้า พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่เอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เบิ่งคลิปของน้องธง ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ ให้เจริญในหน้าที่การงานเนาะ ทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดี